หลายๆ คนคงสงสัยว่าทำไมต้องใช้ย่ามหนัง สาเหตุต้องใช้ย่ามหนังก็เพราะว่าหนังแท้จะมีความเหนียวและทนทานกว่าผ้า วัสดุที่เป็นหนังนะครับจะทนทานและแข็งแรง หนังที่ใช้มาตัดเย็บจะมีความหนาอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสี่ มิล ย่ามลักษณะนี้เรียกว่าย่ามเดินธุดงค์ การออกแบบมาด้านล่างจะใส่บาตรด้านบนจะใส่สัมภาระทั่วไป จะมีซิปด้านนอกสองช่อง ด้านหน้าและด้านหลัง มีซิปเปิดเข้าไปด้านใน จะเป็นช่องโดเรมอนและมีซิปอีกหนึ่งช่อง ด้านในใช้วิธีการซับผ้า ขนาดของย่ามใบนี้มีความสูง ยี่สิบหก นิ้ว กว้าง สิบเจ็ด นิ้ว ขนาดค่อนข้างใหญ่ สามารถใส่สัมภาระได้หลากหลายมากมาย ผมออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์ให้มากที่สุด ด้านนอกเป็นหนังทั้งใบ ส่วนด้านในจะเป็นซับผ้า ย่ามจะได้มีน้ำหนักไม่มากเกินไป สามารถใช้งานได้ยาวนาน แข็งแรงทนทาน ฝากผลงานชิ้นนี้ไว้ด้วยนะครับ ย่ามหนังวัว ชามัว อ้อลืมบอกเลยนะครับ อย่าดราม่านะครับ